สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกับคุณ KruBaifern กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็วันจันทร์ที่ 29 พฤศจิกายนนะคะ เด็กๆก็กำลังจะได้เรียนหน่วย อะไรคะ หน่วยวันพ่อร.9นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะคุณ KruBaifern นะคะ ก็จะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะ กิจกรรมวันนี้นะคะจะเป็นการเคลื่อนไหวประกอบเพลงนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมนะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆนะคะ หาพื้นที่นะคะบริเวณให้กับตนเองนะคะ เพื่อที่เวลาที่เด็กๆเคลื่อนไหวเนี่ย จะได้ไม่ไปชนสิ่งของหรือจะได้ไม่บาดเจ็บนั่นเองนะคะ หลังจากหาพื้นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการวอร์มร่างกายกันก่อนเลยนะคะเดี๋ยวให้เด็กๆนะคะสะบัดมือแบบนี้นะคะ นับ 1-5 นะคะ เดี๋ยวทำไปพร้อมๆกับ KruBaifern เลยนะคะ 1สะบัดขึ้นข้างบน 2 3 4 5ต่อไปเราสะบัดขึ้นข้างบนแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาสะบัดลงข้างล่างกันนะคะ1ก้มตัวนิดนึง 2 3 4 5โอเค เดี๋ยวเรามาบริหาร หัวไหล่ของเรากันดีกว่านะคะ เดี๋ยวเด็กๆหมุนไปข้างหน้า10 ครั้งนะคะทำไปพร้อมๆกับ KruBaifern เลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 หมุนไปข้างหน้าแล้วต้องต่อไปหมุนกลับไปข้างหลังนะคะอีก10 ครั้งนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เด็กๆได้ทำการวอร์มร่างกายเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววันนี้นะคะ KruBaifern ก็มีเพลงสนุกๆนะคะ มาให้เด็กๆได้เต้นไปพร้อมๆกับ KruBaifern เลยนะคะ เพลงที่เราจะได้เคลื่อนไหวประกอบเพลงวันนี้นะคะ ก็มีชื่อเพลงว่าหากว่าเรากำลังสบายเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าวันนี้ KruBaifern จะมีท่าเต้นอะไรมาให้เด็กๆได้เคลื่อนไหวกันบ้างถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยค่ะ
หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายกระทืบเท้าพลัน หากพวกเรากำลังสบายกระทืบเท้าพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่ากระทืบเท้าพลัน หากพวกเรากำลังสบายพงกหัวพลัน หากพวกเรากำลังสบายพงกหัวพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าพงกหัวพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงส่งเสียงพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงส่งเสียงพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงส่งเสียงพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายกระทืบเท้าพลัน หากพวกเรากำลังสบายกระทืบเท้าพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่ากระทืบเท้าพลัน หากพวกเรากำลังสบายพงกหัวพลัน หากพวกเรากำลังสบายพงกหัวพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าพงกหัวพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงส่งเสียงพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงส่งเสียงพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงส่งเสียงพลัน
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะประกอบเพลง หากว่าเรากำลังสบายวันนี้ เด็กๆชื่นชอบกันไหมคะ แล้วเด็กๆได้เคลื่อนไหวตาม KruBaifern หรือเปล่าเอ่ย เก่งมากๆเลยนะคะปรบมือดังๆให้กับตัวเองหน่อยค่ะ เย้ อ๋อวันนี้นะคะก็หมดเวลาของคุณ KruBaifern แล้วนะคะ KruBaifern ก็จะต้องไปแล้วนะคะ และเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในกิจกรรมหน้านะคะ อย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่หรือท่านผู้ปกครองนะคะ ถ่ายรูปวิดีโอของถ่ายรูปภาพของเด็กๆนะคะ หรืออัดคลิปวิดีโอนะคะ ส่งให้คุณครูดูในไลน์ห้องเรียนด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ KruBaifern ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ และเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในกิจกรรมหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย